สวัสดีครับผมก็ผมครับ kaling วันนี้เรามายืนยันแพ็คที่จะมาในวันจันทร์ที่ 21 เดือนที่ 10 นี้นะครับ จะมีนักเตะคนไหนบ้าง และมีนักเตะคนไหนน่าสนใจบ้างเพื่อนๆเตรียมทองกันไว้ให้ดีเลยว่านักเตะคนไหนจะมาบ้าง และเพื่อนๆอยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษลองคอมเมนต์กันมาดูนะ ใครที่ชอบคลิปการยืนยันแพ็คแบบนี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ โดยหลายคนน่าจะเห็นหน้าค่าตาแล้วก็น่าจะรู้แล้วนะว่าแพ็คไหนจะมาในวันจันทร์นี้ ผมก็มายืนยันให้อีกเสียงหนึ่งนะที่แพ็คที่จะมาในวันจันทร์นี้ จะมีใครกันบ้างครับผม โดยจะมีนักเตะทั้งหมด 3 คนเหล่านี้นะนักเตะ Epic นะนั่นก็คือตูราม ปาติกวีล่าแล้วก็ชาบี้อลอนโซโดยสกิลพิเศษจะมีแค่ 2 คนนะนั่นก็คือตูรามแล้วก็ทางด้านชาบี้อลอนโซนะครับแต่ค่าพลัง overall ค่อยมายืนยันกันอีกทีนะว่าเท่าไหร่นะต้องรอเกมอัปเดตก่อนนะอาจจะวีล่าอาจจะ105ก็ได้นะครับตูรามอาจจะ104 103อะไรเงี้ยอยู่ที่ พี่โคจะกักหรือเปล่าหรือพี่โคจะสับขาหลอกหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวผมเต็งๆไว้ค่าพลังน่าจะประมาณนี้กันนะน่าจะไม่ต่ำกว่านี้นะชาบี้อลอนโซอาจจะมี102นะตูรามผมว่า103ขึ้นแน่นอนนะครับผมโดยตูรามจะมีสกิลพิเศษคือ Fortress นะครับแล้วก็ชาบี้อลอนโซจะเป็น Visionary Pass นะครับส่วนวีล่าน่าจะไม่มีสกิลพิเศษนะแต่ข้อดีของวีล่าร่างนี้จะเป็นวีล่าร่าง Anchorman นะใครที่ขาดกลางรับแบ็คขวาสายเกมรับนะครับแล้วก็กองกลางตัวพาบอลขึ้นไปนะผมแนะนำเลยแพ็คนี้คุ้มแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นชาบี้อลอนโซนะครับเอาเชตเตอร์นะวีล่า Anchorman นะครับแล้วก็ทางด้าน ตูราม deep lying defensive fullback นะครับเป็นแบ็คสายเกมรับนะเอามายืน CB ก็เก่งนะครับสำหรับตัวนี้ก็ใครที่อยากได้สายเกมรับนะครับกลางรับตัว meta นะแล้วก็แบ็คเกมรับตัว meta ผมบอกเลยว่าเตรียมทองกันไว้ให้ดีเลยครับว่าโหดจริงๆแพ็คนี้ส่วนตัวผมจะจัดอยู่นะตามล่าวีล่านะบอกเลยถ้าเปิด100ทองอยากได้ใครเพื่อนๆอยากได้นักเตะตัวไหนลองคอมเมนต์มาใครคอมเมนต์ขอให้ได้นักเตะตัวนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันใครอยากจัดแพ็คนี้ลองคอมเมนต์มาดูว่ามีงบเท่าไหร่จะได้หรือเปล่าสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ